ก็พี่ๆทหารเขมรเมื่อกี้ก็มาขอถ่ายรูปผมนะครับ ใครที่จะมาปราสาทนะครับ ทางทหารก็จะถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับ
เราจะไปปราสาทเขาตะควายกันต่อนะครับ แล้วเราค่อยกลับกรุงเทพ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตำบลแนงมุดนะครับ อำเภอกาบเชิง วัดเขาโต๊ะ โอ้ กลายเป็นวัดร้างแล้วเหรอ วัดเขาโต๊ะไม่มีพระแล้วเหรอ สมัยพ่อเป็นทหารยังมีพระอยู่เลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะทะลุไปวัดนั้นได้ครับ อะ ระวังช้างป่า โอ้ยตายแล้วมีช้างเลยนะ นี่ไงนี่ไงอ๋อถึงแล้ว ใช่ป่ะ นี่ไงนี่ไงปราสาทตาควาย อีก5 กิโลปราสาทตาควาย ระวังช้าง โอ้ตายแล้ว โอ้ยถนน ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยมีทหารด้วยเฮ้ย งานเข้าแล้วมีทหารด้วยเฮ้ย ไปเที่ยวปราสาทได้ไหมเนี่ยเฮ้ย มีทหารด้วยเฮ้ย พี่ปราสาทเปิดอยู่ใช่ไหมครับ ไอตัวปราสาทเข้าไปได้ใช่ไหมพี่ อ๋อครับขอบคุณครับ ระวังช้างป่าอะไรเนี่ย ศาลเจ้าพ่อ ขอลูกช้างเดินทางปลอดภัยนะครับ ตอนนี้จะเป็นเส้นทางที่เข้าไปในตัวปราสาทนะครับ เฮ้ย ไม่มีทหารอยู่เนี่ย ตรงนี้ก็มีทหารอยู่ แบบนี้ เฮ้ย โอ้ย ตายแล้ว หลุมใหญ่ปะเนี่ยเฮ้ย อ่างเก็บน้ำห้วยอะไรเนี่ย ห้วยกระเจียวโอ้ยทางแดงเลยไม่กล้าเข้าไปนะ เอามีหมาเนี่ย เฮ้ยหมาขาขาด เอ้ยไม่ต้องบิดเลยเนี่ยไม่ได้บิดคันเร่งเลยเนี่ย เอ้ยเบรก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  เอ้ยเบรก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 เอ้ยเบรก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  เราถึง เนี่ยลูกทหารเขามาอยู่ที่เนี่ยแหละ ทหารก็จะมาประจำการที่เนี่ย น่าจะเป็นทหารพรานแล้วมั้งมาอยู่ ในเนี่ยนะ อีก1 กิโล
ก็ทำทำไม
เนี่ยพ่อมาเดินสายโทรศัพท์ตรงเนี้ยแหละ ตอนเขาเป็นทหารนะแล้วพ่อมาอาบน้ำตรงเนี้ย เนี่ยตรงข้างทางเนี่ยพ่อมาอาบน้ำ เนี่ยมันจะมีลำธารตรงเนี้ยให้เราอาบ ตอนพ่อเป็นทหารน่ะ หนูยังไม่เกิดเลยตอนนั้นน่ะ โอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว ไปถึงแล้วลูก นี่ไง ปราสาทอยู่ข้างบน ใช่ต้องเดินขึ้นไป อุ้ย ถอดหมวกกันน็อก ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปชมปราสาท ตอนนี้เราก็มาถึงตัวปราสาทแล้ว
ไหนว่าไป
เจ้านี่จะเป็นอนุสรณ์ ตัวปราสาทต้องเดินเข้าขึ้นไปอีกลูก สบายดีปราสาทตาควาย ตัวนี้จะเป็นอนุสรณ์ เห็นไหมเขาจะมีแต่ทหารพราน มาอยู่ครับลูก ทหารหลักเขาจะไม่ให้อยู่แล้ว อนุสรณ์ เอ้ย อนุสาวรีย์ พิทักษ์ไทย
นี่คือสถานโบราณปราสาทตาควายนะครับ เป็นทางขึ้นนะครับ ไปติวเตอร์ขึ้นไปดู ผู้นำ
เอ้า
ขึ้นตามบันไดไปเลยผู้นำ ก็จะเป็นบันไดคอนกรีตนะครับ ขึ้นสบายครับ ใครจะมาก็มานะครับ ขึ้นสบาย ขึ้นสบาย เอ้าเนี่ย ขายปะเนี่ย เนี่ยมี เขาขายด้วยปะเนี่ยคิดนั้น นี่ก็จะเป็นทางขึ้นนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ยังตกลงกันไม่ได้นะครับ ต้องแบ่งกันเฝ้าคนละครึ่ง มาจากกรุงเทพครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเขียนใน
อ๋อได้ครับ เมื่อกี้เราก็ไปลงชื่อนะครับ แล้วก็ สามารถเดินเข้ามาได้เลยนะฮะ อะไรนะลูก
แมงอะไรก็ไม่รู้
ไหนแมงอะไร
เมื่อกี้ตัวใหญ่เหมือนแมลงสาบเลย
ผีเสื้อเปล่า
ไม่อะพ่อมันเป็นตัวเหมือนบุงดีบุงดี
รอ
เดินเข้ามา
ธรรมชาตินะครับ พื้นที่ มอสเต็มเลย
มีอะไรกับเมาดีที่สุดแล้วนะที่นี่ น่าจะ
ทำไมลูก
แออัด
จริงเหรอ เดินนำก่อนเลย เกงพ่อจะหลุดตูดแล้วเนี่ย ถือหมวกกันน็อกพ่อแป๊บสิ
ทำไม
พ่อดึงกางเกงก่อน
ต้นไม้ใหญ่มากเลย
ต้นไม้ใหญ่เลยอะ พ่อสิ พ่อกลัวพ่อต้องตามหลัง
มีควันด้วยพ่อ พ่อจะกลัวทำไมพ่อก็เป็นทหารไม่ใช่เหรอ
นี่ไงปราสาท เห็นไหม อายุไม่รู้กี่พันปีแล้วเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้พ่อเลยนำไปก่อนเลย
เอ้าไม่เดินนำ สวยงาม นี่คือสถานโบราณนะฮะ ฝั่งซ้ายมือผมก็จะเป็นพื้นที่ของเขมรแล้วนะครับ เขาจะไม่ให้ เดินข้ามไปแนวนู้นนะครับ ให้เดินได้แค่รอบๆนะ สวยมากฮะสวยมากฮะ
มอเทียบเลยค่ะ
มอสเยอะอะลูก
ค่ะ
ด้านในนะครับ
นี่อะไรอ่ะ อะไรพ่อ
มันเป็นด้านใน นี่ก็จะมีทหารเขมรนะฮะ พี่ๆเขายืนอยู่ตรงนู้นนะฮะ เขามองผมด้วยนะฮะ เหมือนกลัวว่าผมจะขโมย ก้อนหินไปนะ นี่รอยหมามันขุดเลย
แล้วก็
หมามันขุดเลย
โอ้ย แล้วค่ะพ่อ
เอาเข้ามาดูหน่อย
ฮะ
เข้ามาดูหน่อยลูก ได้ ปราสาทไป ทำมาไม่รู้กี่ปีเนี่ย มอสเยอะมาก
ได้ครับ
ก็พี่ๆทหารเขมรเมื่อกี้ก็มา ขอถ่ายรูปผมนะครับ ใครที่จะมาปราสาทนะครับ ทางทหารก็จะถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง ต่อนะครับ เมื่อกี้เราออกมาจากปราสาทแล้ว เดินทางต่อไป กรุงเทพ ตอนนี้เราก็เดินทางออกจาก ปราสาทเขาตะควายแล้วนะครับ
เราจะกลับเส้นทางใหม่นะฮะ เราจะไป บ้านลุน ไปได้ใช่ไหมเนี่ย
ไปได้
<laughs> ใช่ป่ะดินี่ อย่างเงี้ยพา พ่อไปผิดทางนะเฮ้ย
พาไปเขมรด้วย
เป็นหมามาต้อนรับพ่อแล้ว ไงตรงนี้ไงที่พ่อมาอยู่ ใช่พ่อมาอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยพ่อมาอยู่ตรงนี้แหละ ตอนนี้เป็นรุ่นน้องมาอยู่มาแล้ว เดี๋ยวพ่อมาอาบน้ำตรงนี้แหละสบายเฉย เฮ้ยทางไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย เอาแล้ว ทางไหนอะติวเตอร์ <laughs> ฮะ เอาตามความจำของพ่อแล้วกัน พ่อน่าจะจำไม่ผิด ความจำเมื่อ กี่ปี ความจำเมื่อ8 ปีที่แล้ว <laughs> จะถูกทางไหมเนี่ยความจำเมื่อ8 ปีที่แล้ว มีแต่ทหาร มีแต่ฐานทหารเลยอะตามตลอดแนวเลยนะลูก
ไปได้อยู่
เฮ้
ไปได้
ย
มันมีแค่3 ล้อเอง
ล้มกิ้งเนี่ยเลยนะ
ไงบอกแล้วว่าไปได้
โอ้ เจ๋งอ่ะ
ทางไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่
โอ้โห ไม่โหดเลย เดี๋ยวก็ล้มตรงเนี้ยจังการเข้าเลยเนี่ย
โอ้ยดูรองเท้าพ่อ
อะไร
เท้าพ่อ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยเปิด
พ่อก็ทรงตัวไงลูก เดี๋ยวมัน พาหนูกิ้งมาทำไงเรา โอ้ย กลับทันไหมเนี่ยเลี้ยวกลับทันไหมเนี่ย
ไปแล้วมันไกลแล้ว
รถเละหมดแล้วเนี่ย
ไม่เละหรอกแต่พ่อไปล้างได้ โอ้โหสนุกสนุก
โอ้ย ตายตาย ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยสนุกนี่
โอ้โห ตายแล้ว เละหมดรถพ่อ
ไม่เละหรอก
เอ้ยรถใหญ่มารถใหญ่มา
ให้ทหารต้องกลัว
ฮะ ทางเนี่ย โดนจำเมื่อ8 ปีที่แล้วก็ ช่องกลาง แล้วทำมันคอนกรีตแล้ว เย้ เรามาถึงคอนกรีตแล้วเย้ อะไรดังอ่ะ ไม่ล็อกกันหน่อย ฮะ ตัวเนี้ยไปอะไรไม่รู้ นี่เราจะออกบ้านลุน เนี่ยเป็นไงเขามีต้นไม้อยู่ตรงกลางไง <laughs> ต้นไม้อยู่ตรงกลางแล้วเราก็เลี้ยวออกซ้ายขวา ตอนนี้เราก็ออกที่บ้านลุนแล้วนะครับ พร้อมเปียกฝนไหม <laughs> โอ้ย พ่อกระดุมหลุด ใส่ไปเลยข้างหน้าไงก็เปียก โอ้ย อะไรนะลูก หนูว่าอะไรนะ หนูว่าอะไรนะ อ้าวใช่เหรอ โอ้ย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  โอ้ยเสียวไส้ เสียวไส้ไม้หล่น ขี้เกียจใส่เสื้อกันฝนและฟิลเตอร์เนี่ย หนูไม่ หนูก็มีแบบกางเกงไหมเหรอลูก มีเปล่า มีไหมแบบกางเกงอ่ะ ไม่มีเหรอ แมสนะ เดินทางต่อ ตอนนี้เราก็จอดพักที่วัฒนานคร ที่ปั๊มปตท.เติมน้ำมัน ไปลูก ใส่หมวกสิ ใส่หมวกเลยลูก ตอนนี้เราก็ มาถึง แยกนะครับ ที่เลี้ยวซ้ายไปฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:10 นะฮะ เราก็จะเดินทางต่อกันเลยนะครับ กรุงเทพเหลืออีก137 กิโลนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง บ้านเรียบร้อยนะครับ ก็มาแวะซื้อของที่เซเว่นก่อนแล้วก็ค่อยเข้าบ้าน
ยังหมดเลยอ่ะใส่หมวกแล้วลูก ใส่หมวกหนูกันอ่ะ
ออกเปียกแต่เมื่อไหร่
เป็นแต่เมื่อไหร่ล่ะอุ้ย
ฝนไม่อยู่ แสดงว่าฝนยังตก
ก็ฝนตก
ไหวว่าแบบไปว่าเปียก
บ้านแล้วเย่
เหนื่อยมากเลย
ขอตัวพักผ่อนกันนะครับ ไว้ติดตามชมใหม่นะครับ พูดหน่อย ฝากกดไลค์
บ๊ายบาย
เอ้า
ฝากกดใจแล้วก็กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบาย ไป อ้าวเข้าบ้านเลยลูกไปเปิดไฟ เปิดเลย เปิดเลย